ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีหนาม เป็นพันธุ์ที่เป็นหนามๆขนๆไหม เห็นปะจ๊ะ ขนขาวๆ ขัดขี้ไคลออกก่อน ก่อนที่จะเอาไปดอง ตัดท้ายไม่ตัดหัวก็ได้จ้ะ สูตรนิดนึงค่ะ เอาขึ้นมาใหม่ เราจะเอาอันนี้ลงไปนะคะ ดอกอันผักชีจ้า เม็ดผักชีอ่อน พริกลงไปด้วยจ้า เพื่อความเผ็ดนัว กระเทียมนะจ้า นี่พริกไทยดำ ใส่ให้มันหอมซื่อๆ ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมจ้ะ ลืมเทน้ำร้อนลงไปจ้า จากนี้ก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดให้สนิทเลยนะคะ พริกเราก็ดองเหมือนกันจ้า แต่ไม่ได้ใส่ดอกผักชี อีก 7 วันหรือ 10 วันมาดูกันนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง เช้ามาสีก็จะเปลี่ยนนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจับหงายนะคะ พริกก็เหมือนกัน ก็นี่แหละเมื่อก่อนนี้พวกหนูก็ไม่มี แต่ก็ต้องทำ เพราะว่าอยากรู้ไง เอามาสิ
หลบจานหน่อยสิ จานไว้นั่น
เป็นไรหรอก มันอยู่ข้างหลังโน้น มันไม่ได้สกปรก มันไม่มองไม่เห็นอะ ว่าง่ายๆ ไปค่ะ
น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำร้อน
เป็นเร็วนะ
น้ำร้อน3 วันก็ได้แล้วนะ แต่นี่ทิ้งไว้หลายวันแล้ว
ใส่ไม่เหี่ยว กำกับ
เสียงพรีเซนเตอร์